ก็ต้องถามกับท่านผู้ชมนี่แหละว่าพอใจกันไหมกับการประกาศรายชื่อของแอนโธนี ฮัดสันกับทีมชาติไทยในชุดที่ทำศึกฟีฟ่าเดย์แล้วก็คัดเลือกเอเชียนคัพเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็เรียกร้องเหมือนกันให้ตัวเก่าตัวเก่านั้นเข้ามารวมกระทั่งนักเตะจากยุโรปที่เป็นลูกครึ่งแต่สมัยอิชิอิไม่ได้เรียกเข้าทีมเลยมาตอนนี้แอนโทนี ฮัดสันนั้นจัดเต็มแบบนี้เลยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรมาดูกันนิดนึงผู้รักษาประตูนั้นไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายกองหลังนั้นแค่เพิ่มเควินดีลมรำในแบ็กซ้ายเข้ามาเท่านั้นเพราะว่าตอนอยู่สลังงอนั้นถือว่าทำผลงานได้ดีแต่อย่าถอนตัวละกันกับเควินดีลมรำเพราะว่าที่อิชิอิเรียกมาสองครั้งก็ถอนตัวทั้งสองครั้งเลยกองหลังก็คล้ายๆกับที่อิชิอิจัดเอาไว้นะครับพวกนิโคลัสพรรษาสุพนันท์สลิงคานสุพันธ์ทองสงก็อยู่ในข่ายนี้เหมือนกันแต่ว่ากองกลางนั้นก็มีเพิ่มเข้ามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีตัวเก่าตัวเก่าเข้ามาก็คือสรัชอยู่เย็นนี่แหละธีราทรบุญมาทันก็มาอีกด้วยธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรไม่ได้เข้ามานานครั้งนี้ก็ได้เข้ากันสักทีแฟนบอลก็อยากให้เข้ามาก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นก็เป็นนักเตะเก่าๆชนะทิพย์เบนจามินเสกสรรบราตรีสุภโชคสารชาติพวกนี้รวมอนันต์ยอดสังวานไปอีกด้วยแต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่ากองหน้านี่แหละท่านผู้ชมตัดปรเมศอาจวิไลออกไปเอาจูซึมซับเบลเข้ามาตามคำเรียกร้องธีรศิลป์แดงดาเข้ามาเสือเท่าตามคำเรียกร้องเหมือนกันที่ทำฟอร์มดีในไทยลีกนอกจากนั้นแล้วก็เป็นนักเตะกองหน้าเก่าธีรศักดิ์เผยพิมาย super sub ของทีมชาติไทยรวมกระทั่งสุภชัยใจเด็ดกำลังมั่นใจในเกมที่เจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตแล้วก็ยิงลูกแรกใน เอ ซี แอล ได้ถือว่าตีเหล็กตอนกำลังร้อนๆแบบนี้ ชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่แข่งกับสิงคโปร์แล้วก็ศรีลังกาที่สำคัญแอนโทนีฮัดสันจะมีเวลาที่จะลองทีมเพราะว่าจะต้องเจอกับสิงคโปร์นี่แหละในบ้านของเรานี่แหละอุ่นเครื่องกันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเราก็จะได้เห็นนักเตะต่างๆได้มีโอกาสได้ลงแล้วก็แอนโทนีฮัดสันก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อที่จะจัดตัวในการที่ไปเจอกับศรีลังกาคัดเลือกเอเชียนคัพถามว่าเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าน่าจับตาการเล่นอย่างหนึ่งก็คือว่าสไตล์แอนโทนีฮัดสันเนี่ยก็เหมือนกับสไตล์ของอังกฤษจะเล่นเกมรุกเป็นหลักเมื่อก่อนนั้นแอดมินเคยพูดว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะถนัดเล่นแบบอังกฤษคือทำเกมรุกหรือไม่ก็โยนบอลเข้าไปแล้วก็มีกองหน้าก็จะคอชจะโยนเข้าไปแบบนั้นสไตล์แบบอังกฤษแบบนั้นแหละจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยแอดมินเคยพูดเอาไว้จะเห็นได้อย่างหนึ่งก็คือว่าจัดกองหน้าถึงสี่คนสมัยอิชิอินั้นสามคนแค่นั้นแล้วก็ใส่กองหน้าสักคนหนึ่งหรือกองหน้าตัวต่ำอีกคนหนึ่งแต่นี่อาจจะเล่นสไตล์แบบ สี่ สี่ สอง ก็เป็นไปได้คือใส่กองหน้าทั้งสองคนเลยสไตล์อังกฤษก็จะแบบนี้เหมือนกันระบบ สี่ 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 สอง มันก็เลยน่าสนใจเลยกับชุดนี้ที่จะเน้นเกมรุกเป็นหลัก อีกส่วนหนึ่งก็คือกองกลางนี่แหละ เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีตัวริมเส้นเท่าไหร่ มีแค่สุภโชคสารชาติ ส่วนทางด้านขวานั้นเจริญศักดิ์วงกรไม่ได้เข้ามา จะบาดเจ็บหรือไม่เรียกเราก็ไม่รู้ เอกนิษฐ์ปัญญาก็ไม่ได้มา ฟอร์มอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่น่าจะเป็นเสกสรรบราตรีที่จะเป็นตัวริมเส้นแทนอนันต์ยอดสังวานนี้อาจจะอยู่ทางด้านซ้ายเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่ากองกลางตัวรุกนั้นมีชนาธิปยืนพื้นอยู่ อาจจะได้สารัชอยู่เย็นนั้นมาคอยคุมเกม แล้วมีพีรดลฉ่ำรัศมีนั้นทั้งรุกทั้งรับได้อยู่ กองกลางเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกลำบากเหมือนกันเลยนะครับ มีทั้งเบนจามินเดวิด มีทั้งธนวัฒน์อีกด้วย แต่ธนวัฒน์นี้ถ้าจะได้ลงก็เกมที่เจอกับสิงคโปร์นี่แหละ ถ้าเกิดว่าโค้ชอยากจะดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนเสกสรรบราตรีนั้นได้เห็นฟอร์มอะไรต่างๆแล้ว สุภโชคสารชาติพวกนี้ธีราทรบุญมาทันอาจจะลงเป็นตัวสำรองก็ได้ เพราะว่าอาจจะแทนแบ็กซ้ายมากองกลางได้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นการจัดตัวของแอนโทนีฮัดสันนี้ก็ถือว่าตามใจสมาคมนี่แหละ ตามใจแฟนบอล แล้วอาจจะมองเห็นวิธีการเล่นของเขาที่จะใส่นักเตะพวกนี้ลงไป เราก็ต้องมาดูกันก่อน แล้วเกมที่จะดูและวัดผลที่แฟนบอลนั้นจะเห็นกัน หรือทุกภาคส่วนจะเห็นกันเนี่ยว่ามันจะมีความแตกต่างในการเล่นระหว่างชุดนี้กับชุดที่อิจิอิจัดเอาไว้ หรือชุดนี้ที่โค้ชแอนโทนีฮัดสันจะวางรูปแบบการเล่นกับชุดที่อิจิอิวางรูปแบบการเล่น มันจะมีความแตกต่างกันแค่ไหน ก็เกมที่เจอกับสิงคโปร์นี่แหละ แฟนบอลก็จะได้เห็นทุกภาคส่วนทั้งสมาคมทั้งหลายๆส่วนนั้นก็จะได้มองเห็นกันว่ามันจะแตกต่างกับมาซาทาดะอิชิอิหรือไม่ แต่ถ้าถามแอดมิน แอดมินบอกว่ามันจะแตกต่างในเรื่องของเกมรุกแน่นอน เพราะว่าสไตล์ของแอนโทนีฮัดสันเน้นเกมรุกเป็นหลัก ซึ่งเมื่อก่อนนั้นทีมชาติไทยก็จะเน้นเกมรุกเป็นหลัก จะไม่ชอบเล่นเกมรับ แอดมินก็เคยพูดเรื่องนี้อยู่เป็นประจำ ว่าตั้งแต่สมัยก่อนเลยตั้งแต่ที่ปีเตอร์วิทมาคุมทีมนี้ หรือสมัยซิโก้รวมกระทั่งโค้ชนอกหลายคนเนี่ยเกมของทีมชาติไทยนั้นจะเป็นสไตล์เกมรุกเข้าใส่ทางนั้นเลย รวมกระทั่งสมัยมาโน่โพกิ้งด้วย แต่มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทีมชาติไทยเล่นเกมรุก ดูแล้ว entertain ดูแล้วสนุก มันก็มีข้อเสียตรงที่หลังมันจะมีปัญหา เพราะว่ามันก็ต้องดันขึ้นไปแบบนั้น ที่เราบางทีไม่ผ่านหรือไม่ได้เข้ารอบ เกมรับมีปัญหาเหมือนกัน ถ้าทำเกมรุกขึ้นไป มันก็เหมือนกับเป็นสไตล์ปกติทั่วๆไปในการเล่นฟุตบอลแบบนี้แหละ เกมรุกดี เกมรับจะไม่ดีแบบนั้น พอมาตอนหลังๆเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ยก็คือสมัยบราเยวัตนี้ เล่นเกมรับเป็นหลักเกมรุกไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอจะไปทำเกมรุกเกมรุกก็ไม่ได้เรื่องแต่ว่าก็ไม่ค่อยเสียประตูเหมือนกันพอมาถึงมาโนโพกิ้งเกมรุกก็ดีแต่พอมาถึงมาซาทาดะอิชิอิก็จะเน้น play safe เป็นหลักถึงเวลาที่รุกได้รุกแต่ก็พยายามไม่ให้เสียประตูเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นยุคของแอนโทนีฮัดสันคิดว่าเกมรุกเป็นหลักแล้วเกมรุกจะออกมาดีสไตล์แบบอังกฤษแบบนั้นส่วนมันจะลงตัวอย่างไรเนี่ยก็ต้องดูกันก่อนว่าเกมแรกกับสิงคโปร์มันจะออกมาแบบไหนที่สำคัญเล่นในบ้านเนี่ยมันน่าจะออกมาดีแต่ไปเยือนศรีลังกานั่นแหละเป็นตัววัดเลยว่าจัดตัวแบบนี้ดีพอหรือไม่ที่สนใจเนี่ยแอดมินไม่ได้สนใจนักเตะเก่าๆเพราะว่าอิจิอิก็เคยเอามาแล้วก็เห็นผลงานแล้วที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจูชเบลนี่แหละที่ต้องบอกว่ายังไม่เคยเล่นกับทีมชาติไทยเลยจะออกมาเป็นอย่างไรเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็มีเอราวันกานิเย่นี่แหละที่มาเล่นกับทีมชาติไทยแล้วผลงานไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในตอนเล่น ยู ยี่สิบสาม นั้นโค้ชบระอิสระศรีทโลก็จับเป็นตัวสำรองเสียส่วนใหญ่เพราะว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายเป็นตัวริมเส้นอาจจะยังปรับสภาพอะไรไม่ได้กับเอราวันกานิเย่เพราะฉะนั้นจูดซุนซับเบลนี้เป็นที่หมายตาของแฟนบอลแน่นอนว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างและก็เป็นตัวใหม่เป็นลูกครึ่งจาก เป็นลูกครึ่งจากยุโรปที่ต่อจากนิโคลัสมิเกลสันผลงานจะเป็นอย่างไรจับตานักเตะคนนี้ให้ดีๆว่าจะได้ลงตั้งแต่ตอนแรกหรือเป็นตัวสำรองผลงานจะดีตามคำเรียกร้องที่ให้ติดทีมชาติหรือไม่น่าจับตากันเลยกับจูดซุนซับเบลนะครับ